สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายนนะคะ สำหรับราคาทองคำเปิดตลาดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า นะคะ ตลาดก็ยังเงียบๆรอผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่จะรู้ในวันพฤหัสบดีนี้นะคะ แต่ว่า เอ่อ เราก็คงรู้ในช่วงเช้าวันศุกร์ ส่วนข่าวใน วันนี้นะคะ มีญี่ปุ่น เอ่อ มีข่าวของญี่ปุ่นนะคะ ปรับลดผลผลิตอุตสาหกรรมเดือนกรกฎาคมจากติดลบ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นติดลบ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ จีนเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ ที่ใช้บัตร B เอ่อ ที่ใช้บัตรธนาคารนะคะ ร่วง สาม เดือนติดกันอีก ศูนย์จุดหก จุดมาอยู่ที่ แปดสิบสองจุดศูนย์เจ็ด ถึง และก็ดัชนีต่ำลง หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบ year on year ส่วนทางด้านยุโรปนะคะ รัฐมนตรีคลังเยอรมันเตือนว่าฟองสบู่จากตลาดการเงิน เตือนว่าจะมีฟองสบู่จากตลาดการเงินนะคะ หลังจากที่หลายชาติมีการใช้มาตรการ คิว อี นะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในคืนนี้เนี่ยของสหรัฐไม่ ไม่มีนะคะ ที่สำคัญไม่มี ถ้าดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่นะคะ การดิดตัวขึ้นมาถ้ายังไม่ผ่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด เนี่ย ก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะ อ่า ปรับตัวลงได้อีกนะคะ แนวรับวันนี้ก็ หนึ่งพันเก้าสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันเก้าสิบ นะคะ แนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด แล้วก็ให้ช็อตเมื่อปรับตัวขึ้นนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ